นะยังไงก็ขอความกรุณาสักนิดหนึ่งนะให้โยมนั้นได้นั่งลงนะจะได้กราบครูบาอาจารย์สามครั้งพร้อมๆกัน ในขณะนี้หลวงพ่อพร้อม ได้นำพาคณะพระสงฆ์กราบที่รอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่วางหลังจากที่กราบพระเสร็จแล้วหลวงพ่อพร้อม จะได้เป็นตัวแทนคณะพระสงฆ์นั้นวางเครื่องสักการะ นะ ตอนนี้กำลังวางเครื่องสักการะ ญาติโยมนะตอนนี้คณะพระสงฆ์ได้นั่งประจำยังอาสนะแล้วอาตมาภาพจะได้ให้อนัตสัญญาณให้ญาติโยมนั้นได้กราบคณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์สามครั้งพร้อมๆกัน กราบ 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 และในช่วงนี้กระผมก็จะได้ถวาย นะโอนสัญญาณเสียงไปยังหลวงพ่อพร้อมได้นำพาคณะพระสงฆ์ ตลอด